EP ที่แล้วพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งล่วงหน้าปี 2566 และเรื่อง UX ของมัน และสัญญาว่า EP นี้จะกลับมายังเรื่องการวัดผล UX แต่ต้องขอพูดเรื่องการเลือกตั้งอีกเล็กน้อยนะครับ อยากจะพูดถึงบัตรเลือกตั้ง 2 ใบที่ผ่านมา และการก่อให้เกิด Error หรือการกาผิด และอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง design ของบัตร 2 ใบนี้ว่า ถ้าเราต้องทำ user testing บัตรเลือกตั้ง เราควรจะมีวิธีการทำ user testing ยังไง เพื่อที่จะโฟกัสเปลี่ยนการลดปัญหาของการเกิด error ของ user ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา Product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็ EP นี้ยังขออยู่เกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ได้คะแนนแบบล้นหลามมากนะครับเป็น2พรรคที่ได้คะแนนเกิน101นะครับ ซึ่งก็ผิดคาดตามโพลเนาะแต่ว่าเราไม่ได้มาคุยเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งนะครับใน EP นี้ แต่อยากจะมาคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง2ใบเนาะ EP ที่แล้วเนี่ยพูดไปแล้วว่าไอ้บัตรเลือกตั้ง2ใบที่ใช้เลขไม่เหมือนกัน เพิ่ม memory load ทำให้คนต้องจำ information มากขึ้น ซึ่งมันก่อให้เกิดปัญหาคือมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่คนจะกาผิดนะครับทีนี้บังเอิญผมก็ได้ไปเห็น คลิปนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยของคุณลอยชุมพงทองช่องลอยอะคาเดมี่เนาะแล้วก็มีโพสต์ Facebook หนึ่งของคุณชื่อพนัยเจริญรัศมีเกียรติ <laughs> ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะพอดีชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษนะ คือทั้งคู่เนี่ยเขามีการวิเคราะห์เกี่ยวกับความแปลกๆของ พรรคเล็กที่ได้คะแนนโหวตล้นหลามจนทำให้เขาได้ปาร์ตี้ลิสต์พรรคละ1คน1คนนะซึ่งเป็นพรรคที่แบบว่าไม่ดังเลยคือแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อกันมาก่อนนะครับเช่นพรรคใหม่พรรคท้องที่ไทยพรรคเป็นธรรมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเขาคงมีฐานเสียงของเขาหรือคนที่โหวตให้เขาอยู่นะฮะแต่ว่าคะแนนที่เขาได้เนี่ยทำให้เขาได้ปาร์ตี้ลิสต์1คนเท่ากับพรรคที่ค่อนข้างโด่งดังกว่าอย่างไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์หรือว่าเสรีรวมไทยของป๋าเสรีพิสุทธิ์อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งโอเคแหละว่าเขาอาจจะมีฐานเสียงของเขานะซึ่งเราอาจจะแบบไม่ได้ไปรู้จักเขาอาจจะโด่งดังในบางท้องที่ที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ที่มันน่าแปลกใจที่คลิปของคุณลอยแล้วก็ของคุณพนัยได้วิเคราะห์ไว้นะครับคือพรรคเหล่านี้เป็นพรรคที่มีเลขพรรคเบอร์1ถึง6หมดเลยนะครับแล้วเบอร์7เป็นพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคใหญ่ มันก็เลยแบบเอ๊ะ ทำไมพรรคที่ไม่ดังเลยเนี่ยคือความโด่งดังเนี่ยเขาสู้พรรคที่พูดมาตอนแรกเนี่ยไม่ได้เลยแต่กลับได้ปาร์ตี้ลิสต์เท่ากันคือ1คนนะฮะแถมก็ดันบังเอิญเป็นพรรคเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6ติดกันหมดเลยด้วยซึ่งมันก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการซื้อเสียงนะครับที่เขาคิดกันมาว่าเนี่ยสาเหตุที่พรรคเหล่านี้ได้น่าจะเกิดจากการซื้อเสียงแต่ไม่ใช่พรรคเหล่านี้ซื้อเสียงนะครับคนที่ซื้อเสียงคือพรรคใหญ่ๆบางพรรคที่บังเอิญมีเลขเลขเดียวกันในสสเขต ทีนี้พอเวลาที่คนเขาถูกซื้อเสียงเนี่ยเขาไปกาเนี่ย เขาก็เลยกาเลขเดียวกันกับทั้งสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์ก็เลยได้เป็นผลพลอยได้ติดไปด้วย ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อเสียงเนี่ยสามารถไปดูในคลิปกับโพสต์ต้นทางนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของพอดแคสต์ตอนนี้นะครับตอนนี้จริงๆผมอยากจะไปโฟกัสเรื่องการกาผิดมากกว่าแน่นอนว่ามันมีการซื้อเสียงเกิดขึ้นเนาะ แต่ผมเชื่อว่ามันก็มีหลายๆคนที่กาผิดเกิดขึ้นนะครับตัวผมเองก็เป็นเนาะตอนที่เดินเข้าไป2ใบขนาดเรานั่งท่องเลขนะพรรคที่เราต้องการเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ส่วนสสเขตเบอร์นี้พอเข้าไปในคูหาปุ๊บเนี่ยสสเขตมันไม่มีข้อมูลพรรคไม่มีเลขไม่มีชื่ออะไรใดๆเลยเราต้องจำตัวเลขอย่างเดียวมันเกิดความเหวอและกังวลมากตอนกาแบบยืนจ้องไอ้กระดาษนั่นนะอยู่สักพักเลยก่อนจะกาเลขสสที่เราต้องการนะครับมันยากและกังวลจริงๆตามคาดตามที่บอกไว้ใน EP ที่แล้วเนาะแล้วผมก็เลยลองไปคิดเพิ่มว่า จริงๆแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะ ลดปัญหาในเรื่อง error ของ user ในการกาผิดเนี่ยหรือเพิ่มความมั่นใจให้ user เวลาที่เข้าคูหาไปกาเนี่ย มั่นใจได้ว่าเขากำลังกาสสเขตคนที่ต้องการจริงๆถูกต้องเนี่ยมันจะมีวิธีในการทำ user testing ยังไงได้บ้างไหมนะเพื่อวัดผลและช่วยให้เราสามารถที่จะ improve design และกลับมาวัดใหม่อีกรอบและ make sure ว่า design ใหม่ของเราเนี่ยมันดีกว่าเวอร์ชันเดิมจริงนะฮะ ซึ่งในกรณีนี้จะเห็นได้ว่าเรื่อง error prevention เนี่ยบัตรเลือกตั้งเนี่ยควรต้องทำหน้าที่ช่วยกันการกาผิดของคนให้ได้มากที่สุดเลยเนาะอันนี้ควรจะเป็น main function ของบัตรเลือกตั้งด้วยซ้ำเพราะว่าการเลือกตั้งคือการที่คนมาแสดงเจตจำนงว่าเขาต้องการเลือกสสคนไหนหรือพรรคไหนเนาะบัตรเลือกตั้งมันเป็นแค่ tool ที่อยู่ตรงกลางเพื่อ deliver ข้อมูลที่คนเขาต้องการสื่อสารไปยังทีมนับคนนับเขตที่นับอะเนาะ และเอาไปรวมกันถูกต้องณคะแนนกลางเพื่อที่จะได้ดูว่าในประเทศเนี้ยจริงๆแล้วคนต้องการเลือกสสคนไหนหรือพรรคไหนมากน้อยขนาดไหนกันแน่นะครับ ถ้าข้อมูลผิด ทูผิดเนี่ยมันมีปัญหาสูงมากนะครับ ถ้าเราลองมองเนะเปรียบเทียบบัตรเลือกตั้งกับแอปแบงก์เนี่ย แอปธนาคารที่คนกดปุ่มตัวเลขแล้วกดผิดโอนเงินผิดเนี่ยความรุนแรง critical เนี่ยมันขนาดไหนมันสูงมากเลยใช่ไหมครับต้องการโอนเงิน200บาทกลายเป็นโอน 20,000 อย่างเงี้ยโอ้โห เป็นเรื่องรับรองโพสต์ด่าในเน็ตกันรัวระนาว แต่บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันก็ความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดการชี้เป็นชี้ตายประเทศได้เลยจากการที่ คนที่ประชาชนส่วนมากต้องการเลือกกลับกลายเป็นผิดคนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีการ take action เลยใดๆเพราะว่ามันไม่โปร่งใสเท่าไหร่ไงบัตรที่เราเลือกไปมันหายไปไหนก็ไม่รู้ถูกนับถูกต้องจริงหรือเปล่าไม่รู้มีการโกงเกิดขึ้นตรงกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะดังนั้นมันก็เลยสำคัญมากเนาะที่บัตรเลือกตั้งมันควรต้อง serve function ในเรื่อง error prevention ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าเราอยากจะดีไซน์ตัวบัตรเลือกตั้งเนี่ยให้ออกมาช่วยให้คนมีโอกาสกาผิดน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อันนี้อย่างที่บอกเนาะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องการโกงการซื้อเสียงใช่ไหมครับเราโฟกัสเพียงการที่ประชาชนแต่ละคนเข้าไปเลือกมีพรรคที่ต้องการมีสสที่ต้องการของเขตของเขาอยู่ในใจ เขาสามารถกาได้ถูกต้องจริงๆขนาดไหน เขามั่นใจในการกาของเขาว่ากาถูกคนถูกพรรคแน่นอนขนาดไหนนะครับท่าไม้ตายหรือ tools อย่างหนึ่งที่ทาง UX เราเนี่ยทำกันประจำเพื่อ make sure ว่าดีไซน์ที่เราทำออกมาเนี่ยมัน serve สิ่งที่เราต้องการจะ achieve มันจริงๆ ก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า user testing หรือ usability testing นะครับ ซึ่งจริงๆก็เคยพูดไว้ใน EP แรกๆนะครับตั้งแต่แบบ EP 24อย่างเงี้ย research เพื่อ test UX researchers เขาทำกันอย่างไรนะครับก็ตอนนั้นก็มีพูดถึงเรื่องเนี่ย think aloud usability testing ต่างๆนะครับแต่คอนเซปต์หลักๆของการทำ testing เนี่ย คือมีเพื่อดูว่า solution หรือ product หรือ design ที่เราทำออกมาเนี่ยมัน serve วัตถุประสงค์ของเราได้ดีจริงๆ คนใช้งานใช้ได้จริงๆนะครับลดปัญหาให้คนได้จริงๆแค่ไหนยังไงบ้าง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายๆ ครั้งเวลาที่เราสร้างดีไซน์ออกมาแล้วเราไม่เคยเอาไป test เนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็น assumption ในใจใช่ไหมหรือว่าสิ่งที่เราทึกทักเอาเองว่ามันดีขึ้นแย่ลง และมันก็จะถูกตัดสินหรือ judge โดย sense ของคนในทีม sense ของผู้บริหารนะครับซึ่งมันพอถูกนำไปใช้จริงๆกับ user จริงๆเนี่ย มันอาจจะออกมาแย่ไม่ตรงตามที่เราต้องการมากๆก็เป็นไปได้นะครับ และปกติการทำ usability testing หรือ user testing เนี่ยก็ควรจะต้องทำก่อนที่จะ release หรือออกไปให้ user ใช้งานจริงๆข้างนอก เพราะมันจะลด cost ได้เยอะมาก เพราะว่าถ้าเรารีบ test แล้วเรารีบรู้ว่าปัญหาคืออะไร แล้วรีบแก้แต่เนิ่นๆก่อนจะออกไปให้คนใช้จริงนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ test เนาะแล้วเราปล่อยออกไปให้คนใช้ก่อนเนี่ย ถ้าสมมติเราพูดถึงซอฟต์แวร์สักตัวหนึ่งเนาะหรือ digital product เนี่ย เอาไปใช้จริงเกิดปัญหาการใช้งานปุ๊บ cost ในการกลับมาแก้เนี่ย dev ต้องมานั่งแก้โค้ดใหม่แก้ปัญหาการใช้งานแก้ flow แก้ดีไซน์เนี่ย cost มันเยอะ ถ้าสมมติเรารีบ test เนี่ยตอนที่เรายังเป็น prototype หรือเรายังอยู่ในมือเนาะเป็นดีไซน์จำลอง ก่อนที่จะเอาไป implement ใช้จริงเนี่ยมันก็จะลด cost ได้มหาศาล แต่ในเรื่องบัตรเลือกตั้งเนี่ยคือโอเค เราคงไม่ได้แบบเอากลับมาปรับแก้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนาะมันก็ต้องเป็นอีก 4 ปีข้างหน้า แต่คำว่า cost ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดกับประเทศชาติใช่ไหมคนที่เขามีเจตจำนงต้องการเลือกพรรคไหนเลือกสสคนไหนในเขตกับเลือกผิดเนี้ย ทำให้อนาคตของชาติก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยไม่ตรงกับคนที่เขาต้องการนะครับซึ่งของง่ายๆ simple simple อย่างแค่กระดาษที่ใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยก็สามารถทำ usability testing ได้นะครับและจริงๆแล้วผมว่ามันควรจะต้องเริ่มมีการทำ usability testing กับของ simple แบบกระดาษ แต่ต้องนำไปใช้จริงทั้งประเทศระดับเนี้ยเนาะเพราะสเกลมันใหญ่มาก cost มันรุนแรงมากถ้ามันทำออกมาแล้วมันเกิดปัญหาการใช้งานนะครับ โดยเราก็มี assumption อยู่ในใจเนาะว่าเนี่ยถ้าบัตรเลือกตั้งปัจจุบันเนี่ยมันก่อให้เกิดการเลือกหรือกาผิดพลาดได้ง่ายมากเนี่ยมันง่ายมากขนาดไหน ซึ่งปกติเวลาที่เราทำ usability testing เนี่ยเราก็จะต้องมี hypothesis หรือสมมติฐานเนี่ยในใจนะว่าสิ่งที่เราอยากจะ validate อยากจะ test เนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า product ของเราเนี่ยคนใช้งานไปแล้วทีมเราใช้ผู้บริหารใช้ คนอื่นที่เป็น potential user ลองใช้ คนไม่ได้บ่นเรื่องความยาก ความสับสน ความงง ความกังวลกาผิดใช้ผิดต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่ Product เราไม่ได้มีปัญหาการใช้งานอะไรเท่าไหร่ และอาจจะไม่จำเป็นต้องทำ usability testing ก็ยังได้นะครับ แต่อันนี้ใช้คำว่าน่าจะนะคือจริง ๆ แล้วว่า Product อะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะยิ่งถ้ามันมี impact ในการ launch จบไปแล้วเกิดปัญหาการใช้งานสูงเนี่ยมันควรจะต้อง test ก่อน ยิ่งในกรณีนี้เนี่ยมีคนมาเตือนตั้งแต่แรกๆนะตั้งแต่คนรู้ว่าบัตรเลือกตั้งเป็น 2 ใบและเลขพรรคไม่เหมือนกันต่างๆนานาตั้งแต่แรกมีหลาย ๆ คนมีความรู้สึกกังวลว่ามันจะก่อให้เกิดการกาผิดตั้งแต่แรก ดังนั้นแปลว่าอันเนี้ยมีไอ้ hypothesis หรือสมมติฐานอยู่แล้วว่าดีไซน์บัตรแบบเนี้ยมันจะก่อให้เกิดความผิดพลาดในการกาของ user ได้ง่ายพอเรามี hypothesis พวกนี้อยู่เนี่ย แปลว่าเราควร test นะครับขั้นต่อมาเราก็มาเริ่มทำการ test กันได้เนาะซึ่งการ test เนี่ยเราจะโฟกัสหลายอย่างนะปกติก็คือโฟกัสเป็นเรื่องว่าเวลาที่คนใช้งานมีจุดที่เขาสะดุดตรงไหนบ้างไหม และเขาสามารถใช้งานตั้งแต่ต้นจนจบไปถึงปลายทางที่เขาต้องการไปถึงได้ไหม อันนั้นสำหรับ product ที่เป็นดิจิตอลเนาะพอ product ที่มันเป็น กระดาษเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้มีช่วงการใช้งานนานเนาะการใช้งานมันคือแค่เอากระดาษเข้ามา แล้วก็กา แล้วก็ไปหย่อนตู้ เอ๊ะเขาเรียกหีบใช่ไหมเขาว่าหีบ ก็จบแล้วเนาะ มันไม่ได้ยาวมากนะครับดังนั้นเราจะไปโฟกัสสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสเป็นหลักเลยก็ได้ก็คือเรื่อง error rate เนาะหรือโอกาสที่คนจะกาผิดเนาะ ซึ่งวิธีการ test เนี่ยอ่ะเราจะ test ไงดีนะครับ ก็จะมี 2 เรื่องเนาะ1คือ user แค่ไหนกับ2 test ยังไงนะครับส่วนแรกก่อน user แค่ไหน ปกติแล้วเนี่ยการทำ usability testing เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ user เยอะมาก เพราะว่า usability testing เป็นการวัด ทักษะการใช้งานของคนเนาะมันจะโฟกัสเป็นระดับเขาใช้คำว่าสติปัญญานะครับแต่ว่ามันไม่ได้วัดที่สติปัญญาของ user จริงๆหรอก แต่มันเหมือนกับว่าเวลาที่คนมาทดลองใช้งาน Product อะไรก็แล้วแต่ usability มันจะเกี่ยวข้องกับการใช้สติปัญญาของตัวเราเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก็คือการหาวิธีการในการใช้ให้มันจบให้ได้นะ เพราะว่าการใช้งาน Product อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันต้องใช้สติปัญญาสูง ใช้พลังงานสมองสูง มันแปลว่า Product มาดีไซน์มาใช้ยากใช่ไหมครับ Product ที่ใช้ง่ายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้สติปัญญาสูงมาก และมันไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานสมองในการประมวลผลในการคิดคาดเดาหรือต้องจำข้อมูลอะไรมากมายนะครับ เราสามารถใช้สัญชาตญาณหรือ sense ไปเรื่อยๆ ในการใช้งานได้นะครับและไม่ได้เกิดความเครียดในการใช้งานหรือที่เรียกว่า mental effort อะเนาะไม่ต้องใช้ตรงนั้นมากเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้นี่สำหรับ product ที่ง่าย ซึ่งนั่นก็แปลว่าการทำ usability testing เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะมหาศาลก็ได้ ซึ่งมันจะต่างนิดนึงเนาะกับ research ประเภททาง marketing ที่เขาจะไปโฟกัสเรื่องคนส่วนมากชอบอะไรคิดเห็นยังไง มันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาไง มันเป็นคนละเรื่องกันเนาะ ถ้าปัญหาที่ยากคนสติปัญญาทั่วไปคนหนึ่งเจอแล้วรู้สึกยาก มันก็จะต้องยากกับคนส่วนมากในท้องตลาดเช่นกันนะฮะ ถ้าเทียบเพิ่มเติมนะครับ อย่าง การทำ research ประเภท marketing เนาะ เช่นการทำ survey ดูว่าคนส่วนมากอยากจะเลือกพรรคไหนอย่างเงี้ย มันจำเป็นต้องใช้กลุ่มตัวอย่างที่ค่อนข้างเยอะเนาะ มันจะได้เป็น representative หรือเป็นตัวแทนได้ ค่อนข้างใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ แต่การทำ usability testing เนี่ยมันจะแตกต่างกัน เราไม่ได้สนใจความคิดเห็นของคนเหล่านี้ เราสนใจว่าเขาสามารถใช้มันได้หรือเปล่านะครับ ของที่มันยากหรือมันมีโอกาสเกิดปัญหาการใช้งานเยอะ test กับคนไม่กี่คน เราก็จะเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่ามีการเกิดปัญหาการใช้งานเยอะนะครับ แต่ว่าอย่างในกรณีบัตรเลือกตั้งเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้ว test เนี่ยไม่จำเป็นต้อง test ถึง100คนก็ได้นะ เอาคนสักแบบ 10 20 คน 50 คนก็ยังได้นะครับ สมมติถ้าเรามีเวลามีbudget ในการที่จะไปลอง recruit คนเนี่ยมา แล้วก็จะลอง test กับคนสักอ่ะ100 200 คนก็ได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องแบบถึงระดับ 500 คนพันคน เยอะเท่าการทำ survey นะ ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ถ้าเป็นผมเนี่ยส่วนตัวผมว่าอาจจะลอง test แค่สัก 50 คนถึง100 คนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีbudget ไม่มีเวลาเท่าไหร่จริงๆเนี่ยสัก 20 คนก็ยังพอไหวนะ ส่วนต่อมานะก็คือว่า แล้วตอน test เนี่ยควรทำยังไงบ้าง เราก็อาจจะแบบคัดคนมา 20 คน ลองถามเขาดูก่อนว่า ในใจเขาต้องการเลือกพรรคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลองให้จำลองสถานการณ์ในการกาบัตรเลยว่าเนี่ยคุณมาถึงนะ เรายื่นบัตรให้คุณเดินเข้าไปในคูหากาคนที่คุณต้องการนะครับ แล้วมาดูซิว่าใน 20 คนนี้ มีคนที่กาผิดไม่ตรงกับเจตจำนงของเขาจริงๆอ่ะกี่คนนะครับเราก็จะพอเห็นภาพคร่าวๆว่าใน 20 คนเนี่ย error rate มันเยอะขนาดไหนนะครับเมื่อกี้ลืม mention ไปนิดนึงครับเกี่ยวเรื่องการคละกลุ่มคนที่เราดึงมาเป็นกลุ่มตัวอย่างเพื่อเป็น user มา test เนี่ยหลายๆ ครั้งคนชอบมองในเรื่อง demographic เนอะ หรือพวกอายุเพศวัยอาชีพอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเวลาที่เราอยากจะทำ market research นะอยากจะรู้ว่าคนแต่ละกลุ่มแต่ละ demographic เนี่ยเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไง แต่อย่างที่บอกสิ่งที่สำคัญมากกว่าในการทำเรื่อง user test ในด้าน UX เนี่ยมันคือสติปัญญาเนอะหรือ level ของความคล่องแคล่วในการจำข้อมูล information ต่างๆนะโอกาสที่จะกาถูกกาผิดเนาะดังนั้นไม่ต้องโฟกัสเรื่อง demographic มากก็ได้นะครับ จริงๆ เคยพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอน EP 30อะเนาะคัดคนมา research วางเกณฑ์ยังไง ลืมเรื่อง demographic ไปก่อนนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราคละเนี่ยอาจจะลอง vary ระดับสติปัญญานะครับคือ <laughs> อันนี้พูดไปอาจจะฟังดูซุ่มเสี่ยงกับการเหมือนไปเหยียดคนนะเนาะแต่ว่าคือคนในสังคมเนี่ย อาชีพที่แตกต่างกันก็มีโอกาสที่จะส่งผลต่อระดับสติปัญญา หรือความคล่องแคล่วในการประมวลผลข้อมูลทำความเข้าใจการใช้งานของยากๆซับซ้อนได้นะครับ ซึ่ง demographic บางอย่างเนาะอาจจะส่งผลต่อสติปัญญาได้บ้างนะครับ เช่นอย่างกรณีนี้เนาะอาชีพที่แตกต่างกัน เช่น วิศวกร กับคนเก็บขยะเงี้ยแน่นอนกลุ่มวิศวกรน่าจะต้องมีสติปัญญาที่สูงกว่าทางกลุ่มคนเก็บขยะใช่ไหมหรืออย่างอายุเงี้ยกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะมีสติปัญญาที่ ไม่ค่อยแม่น ไม่ค่อย sharp เท่ากลุ่มวัยรุ่นหรือวัยทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างกรณีเนี้ย demographic บางอย่างอาจจะโอเคนะครับ แต่อย่าไปเริ่มที่ demographic ก่อน จริงๆเขาว่าสติปัญญาเนี่ย <laughs> มันฟังดูแบบเป็นคำที่ฟังดูเหยียดเนาะ ถ้าผมใช้คำว่า intelligence แทนมันจะดีกว่าไหม ก็เรา คัดคนมา test เนาะ20 คน 50 คนหรือ 100 คนเนี่ย based on level of intelligence นะครับ คละ intelligence แต่เวลาคละเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาคนที่แบบฉลาดจัดๆมากก็ได้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยปกติเราจะพยายาม ไป cover กลุ่ม user ที่น่าจะมีปัญหาการใช้งานมากกว่า อย่างในกรณีนี้เรื่องการกาบัตรเนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ได้คล่องแคล่วเท่าหรือมี level of intelligence ที่ ประมาณค่าเฉลี่ยหรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เราควรไปโฟกัสมากกว่า เพราะว่าถ้าเราดีไซน์ให้คนกลุ่มนี้สามารถใช้ได้โดยไม่ค่อยมีปัญหาการกาเท่าไหร่เนี่ยกลุ่มคนที่มี high intelligence ก็มีโอกาสสูงที่จะสามารถใช้งานได้สบายๆ ไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะลองคัดคนหลักๆเนี่ยเป็นแบบชาวบ้านทั่วไปเนาะคนชาวนา หรือคนแก่อะไรเงี้ยที่ตามองไม่เห็นตาฝ้าฟางเนี่ย หรือผู้ใช้แรงงานหรือคนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออกเช่นชาวเขาอะไรนิดหน่อยถ้าเราหาได้นะฮะคละคนเหล่านี้มาแล้วลองให้เขาลอง test กันกาดูแล้วดู error ว่า มันออกมา error มันอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะจากคนเหล่านี้ นะครับ แล้วเราอาจจะลอง test design หลายแบบก็ได้เนาะสมมติว่ามีดีไซน์ A ที่เป็นแบบปัจจุบันเนี่ยกับดีไซน์ B สมมติเราลองเอาหน้าของผู้สมัครเขตเนี่ยแปะลงไปในบัตรเลือกตั้งด้วย แล้วลองไป test ดูว่าการใส่หน้าเข้าไปเนี่ย มันช่วยลด error rate ขนาดไหนนะครับซึ่งอาจจะไป test กับคนอีกกลุ่มหนึ่งอีก 20 คนดูก็ได้เนาะแล้วลองมา compare กันดูคร่าวๆ แล้วก็จะเห็นค่าประมาณคร่าวๆได้ว่าดีไซน์ A มันก่อให้เกิด error มากกว่าดีไซน์ B ขนาดไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญนะเพราะว่าจาก EP ที่แล้วที่เคยพูดไปบอกว่า ดีไซน์บัตรเลือกตั้งที่เขาใช้เป็นบัตรโหล หรือเป็นบัตรแบบเดียวกันที่ใช้ได้ทั้งประเทศ และไม่มีชื่อไม่มีหน้าของผู้สมัครแต่ละเขตเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆมันคือเพื่อประหยัดงบเนาะ ถ้าสมมติว่าเรามี Data ในมือคือการ test ระหว่างไม่มีรูปกับมีรูปแล้วต้องพิมพ์แยกตามเขตเนี่ยแล้วเราเห็น Data ชัดเจนสมมติว่าเนี่ยแบบที่พิมพ์รูปมีรูปหรือมีชื่อเข้าไปเนี่ยมันช่วยลดอัตราการเกิด error ได้ระดับแบบสมมติ test ออกมาดีขึ้น 40% 40% เลยนะ ถ้า 40% เนี่ยเราลองตีเป็น population ในประเทศไทยนะสมมติคนมาเลือกตั้ง 30 ล้านคนเนี่ย 40% ของ 30 ล้านคนเนี่ยอาจจะโหเป็นเท่าไหร่ 12 ล้านคนเลยนะ แปลว่าดีไซน์ที่แย่กว่าเนี่ยส่งผลทำให้คน 12 ล้านคนมีโอกาสกาผิด ถ้าเทียบกับงบที่ต้องเพิ่มกับการพิมพ์บัตรเลือกตั้งที่มีชื่อคนหรือมีหน้าคนเข้าไปเนี่ย สมมุติว่าเพิ่มงบอีก 10 ล้านบาท เราก็สามารถใช้ตรงนี้มาเพื่อ justify เนาะหรือเพื่อเสนอแล้วก็ convince ให้เกิดการอนุมัติงบที่มากขึ้นได้ เพราะมันส่งผลต่อ 12 ล้านนี่คือแบบ คะแนนมากกว่าพรรคเพื่อไทยที่ได้อันดับ 2 อีกนะครับเนี่ย และนอกเหนือจากให้คนมาลองกาหรือส่วนของการทำ user test เนี่ย เรายังสามารถที่จะให้ user ของเราเนี่ยลองให้คะแนนหลังจากที่ลองใช้งานตัว product นี้ไปแล้วนะครับ สมมติเราตั้ง hypothesis ตอนแรกเนอะว่าคนน่าจะมีความกังวลกับการกาว่ากลัวกาผิดกาถูกเนี่ยอย่างที่ตอนแรกพูดไปเนาะการกาบัตรแบบเนี้ยตัวผมเองเนี่ยถึงผมเนี่ยจะกาไม่ได้ผิดคน หวังว่าไม่น่าจะผิดนะ เพราะเช็ค 3-4 รอบนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดอยู่ในใจผมเนี่ยคือความกังวลในการกานะครับ ถ้าเรามี hypothesis ว่า user เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะเช่นรู้สึกไม่มั่นใจในการใช้งานรู้สึกว่าตัวเองกาผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเอาตรงเนี้ยมาถามตอนจบเพิ่มเติมได้อีกนะพอเขากาเสร็จใช่ไหมครับ เรามาถามเขาเพิ่มว่าคุณรู้สึกว่าตอนที่คุณกาเลือกเนี่ยด้วยการใช้บัตรเลือกตั้งแบบเนี้ย คุณมั่นใจว่าคุณเลือกถูกต้องตรงตามคนที่คุณต้องการหรือพรรคที่คุณต้องการขนาดไหนเต็ม10คือมั่นใจเต็มที่เลย 100% 0คืออาจจะแบบว่าโอ้โหไม่มั่นใจเลยแบบคิดว่ากาผิดแน่นอน 100% อย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาช่วยให้คะแนนเรตติ้งหน่อยแล้วเรามาหาค่า average เฉลี่ยก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะ ดีไซน์เรา test คน 20 คนเนี่ยเนาะมันอาจจะมีโอกาสที่จริง ๆ แล้วคนที่กาผิดอาจจะมีแค่ 2%เองนะครับ แต่ว่าคน 60%รู้สึกกังวลตอนกา มันก็จะเป็นหนึ่งใน Data ที่ใช้ในการช่วยเรา back ได้ว่าดีไซน์เนี่ย ถึงมันจะคนอาจจะบังเอิญว่ากาถูกเนาะ แต่ว่าในใจลึกๆเขาอะมันก่อให้เกิดความกังวล ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามี Data ในมือเพิ่มเติม เพื่อถ้าเรามีดีไซน์ 2 แบบเนาะสามารถเทียบกันได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คร่าวๆ EP นี้พูดถึงเรื่องการทำ user testing หรือ usability testing นะครับ test ของง่ายๆ simple เช่น บัตรเลือกตั้งเนี่ยเราก็ทำได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกประเทศทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย เขาก็มี UX ที่ทำในพวก process พวกนี้เพื่อ make sure ว่าของที่ทำให้ประชาชนส่วนมากใช้อ่ะมันไม่ได้มีปัญหาการใช้งานเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขามองถึงเรื่อง cost ที่มันเกิด มันรุนแรงกับการไม่ได้ทำนะครับ แล้วถ้าใครสนใจเรื่องพวก usability testing เพิ่มเนี่ยเผอิญว่าวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับ วันพุธพอดีเขาเชิญไปเป็น panel แจมกับเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำ usability testing อะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับระบบรัฐบาลต่างๆ ไปแจมกับทีมไทยกอล์ฟนะครับ ที่เขาเป็นอาสาสมัครที่ทำเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับพวกรัฐบาลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ usability testing ใครสนใจก็ตามมาฟังกันได้นะครับ ตอนทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ไว้ใน description นะครับ กดเข้าไปดูมันรู้สึกว่าต้องลงทะเบียนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ซูมตามมาให้นะฮะ และถ้าคุณมีคำถามอะไรโพสต์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ของช่องทางที่คุณรับฟังได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ